หากสุดท้ายนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่พรรคแกนนำรัฐบาลกำลังดันทุลังอยู่ในขณะนี้สุดท้ายไม่ได้ตอบโจทย์ของประเทศจริงๆเป็นการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ได้เอาโจทย์ของประเทศเป็นตัวตั้งแต่เอาโจทย์ของพรรคแกนนำรัฐบาลเป็นตัวตั้งอย่างที่ผมบอกว่าประเทศเจ๊งไม่ว่าแต่ต้องรักษาหน้าพรรคแกนนำรัฐบาลให้ได้
ผมเองเนี่ยได้รับภารกิจในการดูแลในเรื่องโครงการเกี่ยวกับ Digital Wallet ซึ่งมีการอภิปรายอยู่หลายท่านหลายครั้งนะครับบางวาทกรรมอาจจะดูหนักไปนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคิดไปทำไปนะครับเป็นเรื่องของ เจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านอาจจะได้พาดหัวข่าวนะครับแต่ว่าเนื้อหาความเป็นจริงในส่วนของเรื่องการเดินหน้าโครงการเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนในสิ่งที่ท่านได้คิดได้กำหนดวาทกรรมเช่นนั้นขึ้นมาเรื่องเสียหน้านี่ไม่มีอยู่แล้วครับต้องเรียนด้วยความเคารพว่าวันนี้รัฐบาลนี้ไม่ใช่รัฐบาลของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่เป็นรัฐบาลของประชาชนร่วมมือกันทำงานมีความสมัครสมานกลมเกลียวและที่สำคัญในเรื่องของโครงการต่างๆก็เป็นที่เข้าใจและตกลงร่วมกันในการเดินหน้านโยบายของรัฐเช่นเรื่องของโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตกระบวนการในการสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเพื่อให้มันมีเม็ดเงินเพียงพอที่จะแบ่งสรรปันส่วนระหว่างประชาชนจากการเจริญเติบโตสามารถทำได้และควรต้องทำก่อนวันนี้เศรษฐกิจเติบโตอยู่ในระดับที่ต่ำไม่เป็นไปตามศักยภาพอันนี้เป็นมุมมองที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับรัฐบาลนี้เน้นในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจต้องการที่จะอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจเพื่อเติมน้ำในบ่อครับให้ประชาชนคนไทยเนี่ยสามารถที่จะมีกำลังไปต่อยอดไปบริโภคไปต่อยอดการลงทุนสำหรับอาชีพของเขาสร้างสภาพคล่องให้กับประชาชนแต่ต้องยอมรับความจริงครับเรารับมรดกมาจากรัฐบาลก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระดับหนี้สาธารณะในระดับหนี้ครัวเรือนที่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนี้เนี่ยมันมาถึงจุดที่ถึงมือเราและเรามีหน้าที่ในการบริหารจัดการเดินหน้าต่อไปเรื่องคำว่าคิดไปทำไปเนี่ยจะว่าไปแล้วมันก็แย้งกันกับเรื่องเมื่อสักครู่ที่ท่านบอกว่าเสียหน้าไม่ได้การปรับเปลี่ยนแต่ละครั้งนี่ผมผมโดนเขาว่านะครับเป็นข้อเสนอจากหน่วยงานซึ่งเราต้องรับฟัง บางอย่างเราต้องถอยเพื่อที่จะเดินหน้าอย่างแข็งแกร่งแต่เราเข้าใจในเรื่องของข้อจำกัดเราเข้าใจในเรื่องของสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันซึ่งเราจะต้องมีการบริหารจัดการให้เหมาะสมที่สุดนี่จึงไม่ใช่การไม่รอบคอบครับนโยบาย Digital Wallet เนี่ยนะครับต้องใช้คำว่าคิด นอกกรอบโครงการนี้เนี่ยนอกจากวางรากฐานทางเศรษฐกิจดิจิทัลยังจะมีการสร้างระบบ Settlement กลางระบบเรื่องของการเงินการ Clearing House กลางของรัฐให้กับประชาชนมีแอปพลิเคชันกลางในการให้บริการประชาชนและระบบนี้ยังจะสามารถให้บริการกับประชาชนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าพี่น้องประชาชนมีความต้องการเข้าถึงบริการของรัฐเวลาใดก็ได้นี่คือประโยชน์ของประชาชนและประโยชน์ของรัฐอย่างมหาศาล